สวัสดีค่ะ อุ้ย คือเว้าม่วนแท้
อันนี้สวัสดีครับ
ตำแหลก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบายบิ๊กบอสนะครับเด้อ มื้อนี้ครับตำบักหุ่งครับผม มื้อนี้เอื้อยเรา ช่องนวรัตน์นะครับผม พี่นวรัตน์เพิ่นมาตำบักหุ่งให้กินครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการตำบักหุ่งครับ หลายคนอาจจะเคยตำนะครับ แต่ว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนั้น แต่ว่านี่เอื้อยเพิ่นตำแซ่บอีหลีครับ สูตรเพิ่นครับ เนี่ยครับ
อยู่ซื่อ
เอาบักเขือส้มใส่ครับพี่น้อง นี่ครับ
มีดก็บ่คมดอก แต่ว่าเข้ามือคนนี่คมแฮง
นี่ครับ แนวกินง่ายๆครับ ของคนอีสานเฮาครับพี่น้อง
ง่ายเด้อ ว่าจะได้มา
ใส่เยอะๆ เพราะว่าชอบกิน
ครับ นี่ครับ ต่อไปครับ บักนาวครับ สดๆครับ นาวสดครับ นี่ครับ บีบลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ไปอีกครับ มักส้มก็ใส่หลายครับผม นี่
มันรอบ่
นี่ครับ เขียงบ่มีนี่นะครับ เขียงจำเป็นครับพี่น้อง เบิ่งเอา ฝาขวดบักพริกนี่แหละครับ
แบบลูกทุ่งเนาะ
ครับ ลูกทุ่ง นี่
อีสานบ้านเฮาก็ต้องเป็นจังซี่ล่ะ
แม่น
อีสานบ้าน
ใส่ผงนัว
เป็นร้านกระปุกอะไรเนี่ย
ผงนัวบ่ต้องเบิ่งดอก
ครับ ต่อไปครับ ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง แป้งนัวครับ ปาดโธ่
ใส่มาก แซ่บมาก
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ว้าว
ครับผม
ช้อน
ข้างๆนี่ก็เป็นยำนะครับพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับวิธีเฮ็ดครับ แต่คลิปก่อนก็ได้ถ่ายลงไปแล้วครับผม นี่ครับ
แล้วก็ปลาร้านะคะ
ครับผม ปลาร้าครับผม ปลาร้าขวดครับ มักปลาร้าตัวใดก็หาซื้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มักตัวใดว่าตัวใดแซ่บก็ซื้อเอาเด้อ นี่ใส่ลงไปครับ สักสองช้อน
น้ำปลาสิว่าออกมาบ่
ครับ
น้ำปลาขวดน้อยเนาะ เออ
นะครับ ยั่วใส่กันครับพี่น้อง บัดนี้ยั่วใส่กัน คนใส่กัน พี่น้องอาจจะบ่เห็นหยังมันคือดำแต่ โอ้ แสง
มันบ่เห็นแล้ว แสงมันย้อนแสง
ตาเบิ่งหน้าตามันก็แล้วกันพี่น้อง นั่นละ มันคลุกเข้ากันอยู่ในหั่นล่ะครับพี่น้อง เอื้อยเพิ่นว่าแซ่บก็แซ่บนำเพิ่นเด้อ นี่ครับน้ำปลาครับ นี่ ใส่จักหน่อย บ่น้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ หลายเติบ นี่
หลายเติบ
ครับ
รสชาติต้องจัดจ้าน เดี๋ยวใส่มะนาวอีกหน่อยนึงนะ
เพิ่นว่าบ่เปรี้ยว ใส่เพิ่มไปอีกครับ
ถ่ายทำรายการ
นี่
พูดถึงที่ถ่ายทุกวันไม่ได้กินทุกวันเลย
นี่ นี่เด็ดสุด
นี่ครับ เพิ่นว่าเด็ดสุดเพิ่นว่า นี่ ตาเบิ่งนำเพิ่น
เปิดไฟไหมอ่ะ
ไปไป
ช่วยกันสร้างสรรค์
นี่ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งดีๆครับ มันคืออิหยัง
เด็ดสุด
เด็ดสุดว่าซั่น นี่ครับ ตอนปลาแดกครับผมพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเลยครับนี่ ครับนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่
ถ่ายทำรายการ
โอ้ ถ่ายทำ พักกล้องกันเลยมั้งครับ
เอาครับ ต่อไปก็ยั่วครับผม บาดนี้ยั่วอีก
เอา ซิมเบิ่งก่อนมันแซ่บไป รสชาติ
รสชาติเป็นแนวไหน เอาซิมเบิ่งซะก่อนครับ
โอเคหรือยัง
ให้เพิ่นซิมเบิ่งก่อน นี่
อ๋อ อันนี้หน้าพิเศษ จ้างแปด
เนาะ ตกมามันจาง
นี่ครับ ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งเพิ่นว่า ตัดรสเพิ่นว่า นี่ครับ ยั่วใส่กันอีกครับ
ยั่วเลยบ่เฮา
ครับ
เอาอันนี้ขวดไป
อ้าว ต่อไปครับ เส้นมะละกอครับผม เอาลงใส่ อ่ะ ครับผม ยั่วใส่กันต่อพี่น้อง นี่
ลุงหนึ่งก็ติดเด้อ ป่านนี้มาใกล้เรา
มันก็ติดกันเบิดเนี่ย
นี่ครับ
โอเค ย้ายน้ำตาลจะใส่
อ้าว พอแล้วละครับพี่น้อง แล้วแล้วก็ใส่ความบึ้มลงนี้เลยครับพี่น้อง นี่หน้าตาออกมานี่ครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บ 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 แซ่บ
นี่ครับ
น่าง่ายนะไปละ
หน้าตา
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ครับ เนี่ยครับ พี่น้อง ที่เฮ็ดออกมาครับ ปลาเผาครับ สองตัวครับ นี่ยำครับ ยำรวมนะครับผม
น้องไล่ไม่วัน
ส้มตำครับผม ตำมะละกอบ้านเฮาครับ สูตรบ้านเฮา นี่ครับ ยำปลาครับ ปลา เนี่ยครับ หน้าตา มาเด้อพี่น้อง กินนำกันครับผม